ที่บ้านเดี๋ยวจัดยาแก้ปวดให้คนไข้ด้วยนะ ร่างกายน้องชายของคุณปกติดีครับ
แล้วทำไมเขาถึงยังไม่พูดนะครับหมอ
นั่นเป็นผลข้างเคียงจากการผ่าตัดสมองครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อีกไม่นานน่ะน้องชายของคุณน่ะพูดได้คล่องแน่ๆครับ เผลอๆอาจจะพูดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เดี๋ยวหมอขอตัวไปจัดยาให้นะครับ
ครับครับ
คุณหวัง
คุณเขียว
คุณหวัง
คุณเขียว
อ้าวลุงป้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งก่อนครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับคุณเขียว เมียคุณหายดีหรือยัง
อ๋อเมียผมหายแล้วครับ
สวัสดีจ้าลุงป้า
สวัสดีจ้า
แหมดีใจจังเลยที่คุณหวังหายเร็วดีจัง
คุณเขียวเมียคุณแข็งแรงเร็วดีจังนะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
โชคดีนะที่คุณหวังอะสบายดีวันก่อนอะสามีคุณอะเขาไปขอยาชาวบ้านให้วุ่นเลย น่าอิจฉาจริงๆที่คุณมีสามีดีแบบนี้
เนี่ย ปันยามาเพิ่มให้อีก
โอ้โหขอบคุณมากครับ
เยอะนะ จะได้หายเร็วๆ
ครับขอบคุณมากครับลุง <laughs> จริงๆแล้วผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ จัดยามาให้วันนั้นนะฮะ เมียผมหายเป็นปกติดีเลย <laughs> ครับ งั้นเดี๋ยวเชิญทานข้าวด้วยกันก่อนนะครับผมกับเมียกำลังจะทานกันอยู่พอดี
โอ้ยไม่เป็นไรเชิญตามสบายเลยเดี๋ยวลุงกับป้าเนี่ยจะไปทานที่งานเลี้ยงที่บ้านเพื่อน
อ๋อครับครับ
นัดเขาไว้
<laughs> ครับ
ไปเดี๋ยวไปทำงานครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
ครับครับ
ไป
กินข้าว
เดี๋ยว อะไรหวัง อะไรเขียว อะไรเมีย ฮะทำไมนายทำกับฉันอย่างนี้
ก็ผมไม่รู้จะใช้วิธีไหนก็เลยใช้วิธีนี้
ไอ้วิธีฉันไม่ก่อนหรอกทำไมไม่ตั้งชื่อฉันให้มันดีๆหน่อย
โอเคครับงั้นผมขอโทษครับที่ตั้งชื่อคุณว่าสมหวังและคุณสมชายกินข้าวกินข้าวกินข้าวนะกินข้าวดีกว่าผมจะได้อารมณ์เย็นๆมา
แล้วเนี่ยลุงกับป้าเขาไม่สงสัยเหรอ
อุ้ยเขาไม่สงสัยหรอกคนที่เนี่ยเขาไม่สนใจกัน ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านหรอกนะ น้ำ
แต่อยู่อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อนเรื่องของคนอื่น อยู่แบบพอเพียง มีความสุขเท่าที่มี
คุณคิดอย่างนี้ก็เป็นเหมือนกันนะ
อ๋อถึงฉันจะไม่ได้เรื่องฉันก็คิดดีได้เหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าไหม นี่คุณขนซื้ออะไรตั้งเยอะแยะเนี่ยฮะ
ก็ของฝากเผื่อได้กลับบ้านไง ก็เผื่อพ่อเผื่อแม่เผื่อย่าเผื่อปาร์ตี้เผื่อกายเห็นไหมย่าฉันเยอะจะตาย เดี๋ยวแวะร้านนี้หน่อยนะ
อ้าวซื้ออะไรอีกอะ
ป้าป้า ขอซอสพริกขวดหนึ่งจ้ะ
สมชาย คุณเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เปล่า
แน่ใจนะ
ไม่แน่
อ้าว แล้วเป็นไรอ่ะ
ฉันไปซื้อชุดมา ฉันลองดูฉันไม่รู้มันสวยหรือเปล่าอ่ะ สวยนะ
<laughs> สวยเสื้อลายเนี่ยผมชอบ
ชมคนใส่บ้างก็ได้นะ
โอ้ยคนใส่นี่สวยมากๆเลยสวยที่สุดเลย
ฉันรู้ไม่ได้ชมฉันจริงๆหรอก
ชมจริงๆนี่ คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะมากมายดูสิ ผมถือจนเมื่อยมือเลยนะ
ก็เผื่อฉันได้กลับบ้านไง นี่ของฝากพ่อแม่ย่าเนี่ยแม่ต้องถูกใจแน่ๆเลยแต่นี่พ่อก็ชอบกินด้วย
นี่ โอ้โหดู มือแหกหมดแล้วเนี่ย ปลาปักเป้าซื้อมาทำไมฮะ
น่าสงสารออก จะเอามันไปเลี้ยงที่บ้านอ่ะ จริงๆอยู่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ สบายดี เนี่ย ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีย่านะ ไม่อยากกลับหรอก
ผมก็เหมือนกัน แต่มันก็คงไม่ได้ ยังไงเราก็คงต้องกลับไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริง
ไม่รู้ ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ไหนบอกว่าจะส่งคนมาเพิ่มไงไม่เห็นมีเลย
ตำรวจเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาอ่ะคุณจะให้ตำรวจทั้งโรงพักมาอารักขาคุณคนเดียวได้ยังไงคุณไบรอน
เอ้าแล้วถ้าผมตายขึ้นมาใครรับผิดชอบฮะ ฮะ
ใครจะตายก็ช่างอะแต่ห้ามคุณมาร์คตายคนเดียวก็พอ
นี่เธอ
ทำไม
เลิกทะเลาะกันสักทีเถอะ
ก็เป็นห่วงคุณมาร์คนี่คะ
คุณไบรอน ผมว่าคุณมีสติมากกว่านี้หน่อยนะ อย่าทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปหน่อยเลย มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักหน่อย
อ้าวแล้วอารู้ได้ไงฮะแล้วถ้ามันมาแล้วอาจะทำยังไงอ่ะ รีบต่อสายคุณธาให้ผมหน่อยสิ เร็วเร็ว
อย่าไปกวนซะหน่อยเลยนะ เฮ้ย ใครอะ
เฮ้ย เห็นไหมผมบอกว่ามันมาแล้วพวกเองมาฆ่าผมแล้วเนี่ย
อะไรอะคุณไบรอน
ทำให้ผมนะ อย่าทำให้ผมนะไอ้บ้าให้ไหร่ผมเพิ่มอีก10 เท่าเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกจะเอาคุณไบรอนไปไหน เฮ้ย
พี่ชายมันมาเอาจดหมายนี้ให้มัน อย่าให้ตำรวจรู้เรื่องนี้นะ ไม่งั้นนะ ตาย
ไป ไป
ป้า
โอ๊ยคุณอาเจ็บจังเลยอะไม่รู้หน้ากับตนจะเสียโฉมหรือเปล่า จดหมายมันว่ายังไงเหรอคะ
น้ำเปล่าแพ็คนึงครับ ไบรอน